ส่วนกรณีนะครับที่มีนายทุนบุกรุกพื้นที่ป่านะครับบนเกาะนาคาน้อยที่จังหวัดภูเก็ตครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือกครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่คุณภูริหิรัญพฤกษ์นะครับนักแสดงหนุ่มชื่อดังก็มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้ขณะที่ในฝั่งของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ เองนะครับก็เตรียมที่จะเสนอไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกคำสั่งนะครับตามมาตรา สิบสี่ ห้ามบุคคลเข้าไปบุกรุกในพื้นที่ โดยคนในครอบครัวหิรัญพฤกษ์นะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับมีการแชร์ข้อความกันนะครับบนสื่อโซเชียลมีเดียกรณีที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นของบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับเข้าไปปรับพื้นที่บนเกาะนาคาน้อยที่จังหวัดภูเก็ตโดยการอ้างว่าถือครองเอกสารสิทธิ์นสสามก เรื่องนี้เองนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณจำเริญทิพยพงษ์ธาดาก็บอกนะครับว่าได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงเห็นข้อความที่มีการแชร์กันตามโซเชียลมีเดียแล้วตอนนี้ก็มอบหมายให้ทางรองผู้ว่าด้านความมั่นคงรวมถึงนายอำเภอถลางและกำนันในพื้นที่ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับยืนยันว่าทางกลุ่มเอกชนอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้าไปปรับปรุงพื้นที่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเอกสารสิทธิ์ที่ถือครองยังไม่ได้ถูกเพิกถอน โดยที่ดินนะครับบนเกาะนาคอยขออภัยครับบนเกาะนาคาน้อยนะครับที่ผ่านมานั้นต่างฝ่ายนี่ก็ต่างร้องเรียนกันไปมาโดยทางจังหวัดเองก็รับเรื่องไว้ทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนก็ยังคงดำเนินการอยู่ส่วนทางด้านพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว NOW ยี่สิบหก นะครับบอกว่าหลังจากที่ ดี เอส ไอ ลงไปพื้นที่ตอนนี้ถือว่าได้ข้อมูลที่เพียงพอนะครับพบว่ามีการสวมเอกสารสิทธิ์จากพื้นที่เกาะนาคาใหญ่มายังเกาะนาคาน้อยและพื้นที่เองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ป่ามาตั้งแต่อดีตไม่มีการทำประโยชน์ใดๆในพื้นที่ก็เชื่อนะครับว่าการบุกรุกพื้นที่มีคนอยู่เบื้องหลังเนื่องจากมีการครอบครองพื้นที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของครอบครัวหิรัญพฤกษ์ด้วยนะครับ พันตำรวจโทประวุฒิยังบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ทาง ดี เอส ไอ เตรียมที่จะพิจารณาให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษส่วนการนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้นะครับก็เป็นแนวคิดนะครับที่จะคุ้มครองสภาพป่าเดี๋ยวเตรียมที่จะเสนอทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อไปครับ
ค่ะตอนนี้ทางกรมที่ดินก็บอกว่ายังคงเร่งตรวจสอบอยู่นะคะก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตามมาตรา หกสิบเอ็ด ของกรมที่ดินนะคะไปดูซึ่งเดี๋ยวจะประชุมนัดแรกกันก็คือปลายเดือนเมษายนนี้แหละค่ะระหว่างนี้เจ้าของที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ก็สามารถไปยื่นเรื่องมานะคะว่าได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์อย่างไรได้บ้างกับกรมที่ดินค่ะ
ครับ